อลังการ
วงเวียนลอยฟ้าแห่งแรกของประเทศไทย สร้างด้วยงบกว่า 690 ล้านบาท จะตั้งอยู่ที่ไหน และสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ไปดูกันเลยครับ
Hi สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มื้อนี้น้องรัตสิพาทุกคนไปชมถนนลอยฟ้าของประเทศไทยเนาะทุกคน คือแบบเพิ่นสร้างอลังการงานสร้างแฮงเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นใช้งบในการสร้างถนนลอยฟ้านี่ใช้งบประมาณ 690 ล้านบาทเนาะทุกคน คือแบบหลายแฮงเนาะ คือแบบอลังการสุดๆเนาะทุกคน ซึ่งเพิ่นจะสร้างเสร็จในปี พ.ศ. 2570 เนาะทุกคน ก่อนจะไปชมคลิปน้องรัตก็ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นเนาะ คือช่องมีสาระเนาะทุกคน ต้องขออนุญาตเพิ่นเนาะที่นำคลิปเพิ่นมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ชมนำกันเนาะทุกคน
เขาเจ้าออกแบบถนนหนทางของเขาแบบ
ทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ ไปกันเลย
สุดยอดอลังการ
โครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับหาดน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท จุดตัดทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนสายเอเชีย กับทางหลวงหมายเลข 3212 สายคุ้งสำเภา หนองโพเชื่อม จังหวัดชัยนาท กับจังหวัดนครสวรรค์ โครงการนี้จะช่วยแก้ปัญหารถติดที่อำเภอมโนรม เชื่อมอำเภอชัยนาท อุทัยธานี และสิงห์บุรี ทำให้การจราจรคล่องตัว ช่วยรองรับปริมาณการจราจรที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต และช่วยลดอุบัติเหตุจุดตัดทางแยก ซึ่งโครงการนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณปี 2567 จำนวน 690 ล้านบาท เพื่อใช้ในการก่อสร้าง ขณะนี้อยู่ระหว่างการประกวดราคาหาผู้รับจ้าง มีแผนเริ่มการก่อสร้างช่วงเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 และคาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จได้ในปี พ.ศ. 2570 ครับ เบื้องต้น ประชาชน 100% เห็นด้วยกับการก่อสร้างโครงการนี้ แต่มีข้อกังวลและข้อห่วงใยผลกระทบจากการก่อสร้าง ปัญหาการจราจรและสิ่งแวดล้อม ซึ่งกรมทางหลวงจะนำไปปรับปรุงพัฒนาโครงการให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนต่อไปครับ การออกแบบโครงการนี้ได้ออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับ 2 ระบบ คือระบบที่ 1 เป็นทางยกระดับแบบวงเวียน Roundabout Interchange บนจุดตัดทางแยกถนนทางหลวงหมายเลข 32 กับถนนทางหลวงหมายเลข 3212 มีขนาด 2 ช่องการจราจร กว้างช่องละ 4.5 เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง 1 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2 เมตร พร้อมทางเท้ากว้าง 1.2 เมตร ทำให้การเดินทางอิสระไม่ติดสัญญาณไฟ โดยรถยนต์จะสามารถวิ่งเป็นวงกลมไปออกได้ 4 ทิศทางดังนี้ครับ ทิศเหนือไปออกอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศใต้ไปออกอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทและอำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออกไปออกตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ และทิศตะวันตกไปออกตำบลคุ้งสำเภา จังหวัดชัยนาท รวมทั้งเชื่อมจังหวัดอุทัยธานีอีกด้วยครับ โครงสร้างวงเวียนเป็นสะพานพื้นตัน ออกแบบสถาปัตยกรรมกลางวงเวียนเป็นเสาเหล็กคู่ ขึงด้วยสายเคเบิลไขว้ทแยง ใช้ลวดลายธรรมจักรศิลาและเหรียญโบราณ สะท้อนความเป็นมาของชุมชนโบราณ และอัตลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระธรรมจักรเพื่อสร้างความภาคภูมิใจแก่ท้องถิ่น ทั้งนี้ถือเป็นวงเวียนขึงยกระดับแห่งแรกของประเทศไทยที่กรมทางหลวง จะนำไปใช้เป็นต้นแบบในการก่อสร้างทางต่างระดับที่จุดอื่นในอนาคตต่อไปครับ ส่วนระบบที่ 2 ได้สร้างเป็นทางลอดใต้วงเวียนบนถนนทางหลวงหมายเลข 32 ที่สามารถผ่านสี่แยกได้โดยไม่ต้องติดสัญญาณไฟจราจร จากกิโลเมตรที่ 138+050 ถึงกิโลเมตรที่ 139+625 มีความยาวทั้งสิ้น 1,575 เมตร ผิวทางคอนกรีตเสริมเหล็ก มีขนาด 6 ช่องจราจร หรือ 3 ช่องจราจรต่อทิศทาง กว้างช่องละ 3.5 เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง 1.5 เมตร และไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.5 เมตร นอกจากนี้ยังออกแบบถนนคู่ขนานให้ผู้ใช้ทางหลวงหมายเลข 32 และประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ริมทาง สามารถใช้สัญจรเปลี่ยนทิศทางการจราจร สู่ทางหลวงหมายเลข 3212 ได้ขนาด 2 ช่องทาง กว้างช่องทางละ 3.5 เมตร ไหล่ทางกว้าง 2.7 เมตร พร้อมปรับปรุงทางเท้าและระบบระบายน้ำ การก่อสร้างโครงการนี้จะใช้แนวเขตทางเดิม โดยไม่ต้องเวนคืนที่ดินและบ้านเรือนของประชาชน รวมถึงสถานที่ราชการบริเวณใกล้เคียง ซึ่งมีเป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ หากการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางบนโครงข่ายทางหลวงเชื่อมต่อระหว่างภาคกลางและภาคเหนือได้ โดย
สุดยอดเมืองไทย เขารวยอีหลีเนาะทุกคน คือแบบเขาสร้างถนนใช้งบประมาณตั้ง 690 ล้านบาทเนาะทุกคน คือแบบออกแบบได้ดี ออกแบบได้อลังการแฮงเนาะทุกคน คนไทยเขาแบบ สุดยอดในการ สร้างถนนเนาะทุกคน คือแบบออกแบบมาดีแฮงทุกคนเอ่ยบ่ว่าจะ การก่อสร้าง คนไทยเขาเจ้า ก่อสร้างเองได้มาตรฐานดีเนาะทุกคน คือน้องรัฐต้องขอชื่นชมเพิ่นเนาะแบบเพิ่นสร้างได้ดีแฮงเนาะทุกคน เบิ่งยามใดก็ว้าวยามนั้นเนาะทุกคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบพัฒนามากเนาะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ให้น้องแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะบ๊ายบาย สบายดี